สวัสดีครับลุงจ่มสี่สามสามมาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลฟ์ไซน์ เอ็ม เอ็ม สี่สี่ และกลุ่ม Facebook Live ดูบอลสดดูบอลฟรีทีเด็ดบอลบ้าดูบอลขับเข้ากลุ่มฟรีมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีครับทายสเต็ปสามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยแจกทุกวันครับส่วนของลุงจ่มเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยครับ เรามาดูบันทึกการลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคู่แรกคู่หลักของเราครับโบโลญญายอดเยี่ยมครับเปิดบ้านชนะโตริโนไปได้สองประตูต่อศูนย์คู่นี้สลับเต็งกินเต็มครับส่วนสกอร์ต่ำสองลูกเจ้าคู่ต่อมาครับโอ้โหนี่ซัดกันตู้แตกเลยนะครับแทรบซอนสปอร์ครับเสมอไปสามประตูต่อสามคู่นี้เต็งเสียครึ่งครับส่วนสกอร์ต่ำ สองจุดห้า เสียเต็มส่วนคู่สุดท้ายครับอันนี้สุดยอดครับองเช่ครับชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์คู่นี้กินทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงครับทำให้เมื่อคืนผลประกอบการบวก สามพัน ผลประกอบการรวมของเดือนนี้ยังลบอยู่ สี่พัน สิ้นเดือนจะพลิกกลับมาบวกได้หรือไม่นะครับคืนนี้ครับคืนวันอังคารก็ต่อกันมาเลยครับเก่งนักก็ต้องไปแชมเปี้ยนลีกครับใครก็อยากไปนะครับมาแล้วเช่นเคยการต่อสู้เพื่อเข้ารอบต่อไปของบางกลุ่มนะครับยังไม่จบลุงคัดเอามาที่ชอบมาให้เน้นๆเลยนะครับไปลุ้นไปด้วยกันแน่นอนทุกคู่ไปดูไปลุ้นกันที่ดูบอลหนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอลหนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจะให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่มสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับทัศนวิจารณ์ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนครับคู่แรกไปที่เกมแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างเอซีมิลานจากอิตาลีครับจะเปิดบ้านเจอกับดอร์ทมุนด์จากเยอรมันคู่นี้เตะกันเวลาตีสามภาพรวมและก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนเอซีมิลานเตะมาแล้วนะครับสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งยิงได้สองเสียสี่ครับมีอยู่ห้าแต้มปัจจุบันอันดับที่สามของกลุ่มส่วนดอร์ทมุนด์ครับสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้สามเสียสองครับมีอยู่เจ็ดแต้มอันดับที่หนึ่งของกลุ่มโดยมีปารีสแซงต์แชร์แมงตามมาเป็นอันดับที่สองครับมีอยู่หกแต้มแล้วก็นิวคาสเซิลครับอันดับสุดท้ายของกลุ่มมีอยู่สี่แต้มในกลุ่มนี้ครับยังมีโอกาสเข้ารอบทั้งสี่ทีมเลย เอซีมิลานครับณปัจจุบันน่ะจากตารางของกันโชเซเรียครับเป็นทีมอันดับที่สามครับมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบหกแต้มตามหลังอันดับที่หนึ่งอินเตอร์อยู่หกแต้มครับส่วนดอร์ทมุนด์ปัจจุบันอันดับที่สี่ในลีกบุนเดสลีกาครับก็มีอยู่ยี่สิบสี่แต้มตามหลังเลเวอร์คูเซ่นจ่าฝูงอยู่ถึงสิบแต้มครับ เกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเอซีมิลานคือเกมที่เปิดบ้านชนะฟิออเรนติน่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมกันโชครับสิบเกมหลังสุดชนะสี่เสมอสามแพ้สามชนะออสอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีสี่จากสิบเกมส่วนทีมเยือนดอร์ทมุนด์เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะกลัดบัคไปสี่ประตูต่อสองครับเกมล่าสุดของดอร์ทมุนด์ชนะหกเสมอสองแพ้สองชนะออสอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงเนี่ยมีห้าจากสิบเกมเฮดเวสการเจอกันเป็นการเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้ครับเป็นการเจอกันที่บ้านของดอร์ทมุนด์ในเกมเล็กแรกก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์คู่นี้เจอกันมาหกครั้งหลังสุดครับมิลานชนะสองดอร์ทมุนด์ชนะสามเสมอกันหนึ่งครั้งครับเป็นดอร์ทมุนด์ทำได้ดีกว่านิดๆผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับเอซีมิลานเนี่ยตัวบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับมีโกสำรองมาโกสปอร์ติเอโลครับแล้วก็มีกองหลังซิบงเคียครับมีกองหน้าโนอาโอคาฟอร์ครับแล้วก็กองหน้าตัวริมเส้นตัวสำคัญเลยครับราฟาเอลเลอานะครับอันนี้แอบต้องเช็คฟิตมีมิดฟิลด์อิสมาเอลเบนนัสเซอร์ครับแล้วก็กองหลังอีกสามตัวมาโก โปเยกรีโดนะครับแล้วก็มีมัตเตียคันดาร่าแล้วก็ปีแอร์คูลูลูนะครับส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็มีผู้เล่นแนวรุกบาดเจ็บนะครับหายไปคาริมอาเดเยมี่นะครับเป็นนี้เป็นปีกซ้ายความเร็วสูงครับแล้วก็มีเซบาสเตียนอัตเลอร์นี่กองหน้าครับแล้วก็ยูเลียนเดลานวิวอันนี้ตัวดิเซนทางฝั่งขวาแล้วก็มิดฟิลด์หายไปหนึ่งตัวครับเฟลิกเมชาครับ นัดต่อไปของทั้งคู่เอซีมิลานได้พักสี่วันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับโฟซิโนเน่ครับอันดับที่สิบในเกมกันโชส่วนดอร์ทมุนด์จะกลับไปเล่นเกมลีกอีกห้าวันข้างหน้าครับโดยศึกหนักเลยนะครับจะไปเยือนเลเวอร์คูเซ่นทีมจ่าฝูง เซติเตต้าราคากระชากใจครับเอซีมิลานยิงได้ห้าประตูจากสามนัดหลังสุดครับแล้วก็ก่อนเกมที่จะชนะพีออเกมล่าสุดครับมิลานเสียอย่างน้อยหนึ่งประตูในหกเกมก่อนหน้านี้ครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์ครับยิงได้เจ็ดประตูจากสามนัดหลังสุดครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาให้เอซีมิลานครับต่อดอร์ทมุนด์ครึ่งลูกจ่ายที่ด้านแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ครับสูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าสอง สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง กระแสการเล่นจากเอเชียบุกี้ให้มิลานต่อเท่ากับในเว็บครับมิลานต่อดอร์ทมุนด์ครึ่งลูกครับคนเล่นมิลานถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนรองดอร์ทมุนด์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับอืมน่าแปลกใจครับราคาในรอบ สิบสอง ชั่วโมงล่าสุดจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ภาพรวมของเกมคู่นี้แล้วก็เกมที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยยังมีลุ้นในการผ่านเข้ารอบต่อไปครับโดยเอซีมิลานเนี่ยอยู่อันดับที่สามของกลุ่มมีอยู่ห้าแต้มขณะที่ดอร์ทมุนด์มีมากกว่าสองแต้มครับแล้วก็เป็นจ่าฝูงของกลุ่มสถานการณ์ของกลุ่มนี้ค่อนข้างมันครับยังมีโอกาสเข้ารอบทุกทีมเอซีมิลานเนี่ยมีปัญหาใหญ่ในฤดูกาลนี้คืออาการบาดเจ็บนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมิลานยังเป็นหนึ่งในตัวเต็งคว้าแชมป์เซเรียอานะครับมิลานเนี่ยไม่แพ้ใครในสามเกมก่อนหน้านี้นัดที่แล้วเอซีมิลานเปิดบ้านชนะฟีออไปหนึ่งประตูต่อศูนย์รูปเกมเนี่ยไม่สนุกเท่าไหร่ครับแต่ก็เป็นสไตล์อิตาเลียนฟุตบอลขนาดแท้ครับตีหัวทีเดียวเข้าบ้านจบเลยนะครับสำหรับเอซีมิลานส่วนดอร์ทมุนด์ครับในลีกตอนนี้มองตูดเลเวอร์คูเซ่นกับบาเยิร์นอยู่ห่างๆนะครับเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ย ทั้งบาเยิร์นแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแทบไม่มีข้อบกพร่องเลยนะครับแต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ยังติดท็อปสี่อยู่นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ตัวแทนชาติในแชมเปี้ยนลีกอย่างภาคภูมินะครับเป็นจ่าฝูงของกลุ่มอยู่ตอนนี้ดอร์ทมุนด์เนี่ยชนะสองจากสามนัดก่อนหน้านี้นะครับในเกมที่แล้วพวกเขาเปิดบ้าน เอาชนะกลัดบัคครับสี่ประตูต่อสองชนิดไล่รัวทีเดียวสี่ลูกนะครับหลังจากที่โดนนำสองประตูต่อศูนย์ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้ คู่นี้ลุงจ่มขอให้ ดอกจันต่อเอซีมิลานครับครึ่งลูก ทำไมราคามันแพงแปลกๆนะครับทั้งที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นจ่าฝูงแถมนัดก่อนยังพลิกนรกครับโดนนำก่อนสองลูกก่อนจะแซงสี่ลูกรวดนะครับดูแบบนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์ก็ดูเป็นทีมที่เกมบุกน่ากลัวและก็ใจสู้นะครับส่วนเกมนี้เนี่ยมาเยือนก็จริงแต่มิลานกลับมาต่อถึงครึ่งลูกคิดว่าแปลกๆครับเหมือนล่อให้รองอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับว่าถ้าก่อนแข่งราคายังต่อครึ่งลูกอยู่นะครับยังยืนขาแข็งไปถึงตอนเกมเริ่มเนี่ยก็น่าเล่นมิลานไปนะครับดังนั้นนะในส่วนของเต็ง จากการที่ราคามันแปลกๆเนี่ยลุงเลยไม่ชอบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดจะให้เลือกลุงก็ขออยู่กับเจ้าบ้านแล้วกันนะครับอยู่กับเจ้านะครับอยู่กับทางเว็บดีกว่าไปทางเอซีมิลานนะครับ เกมนี้เนี่ยมันมีความสำคัญที่ผลอย่างอื่นนอกจากชัยชนะนะครับจะไม่ดีต่อมิลานเลยครับมิลานควรเก็บสามแต้มให้ได้แพ้เนี่ยมันไม่ดีแน่ๆอยู่แล้วครับส่วนเสมอก็มีสิทธิ์นะครับที่เปเชเนี่ยจะฉีกช่องว่างทิ้งไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดนิวคาสเซิลชนะนิวคาสเซิลก็จะแซงอีกนะครับดังนั้นเกมนี้เนี่ยมีความสำคัญต่อมิลานมากพวกเขาเนี่ยได้เล่นในบ้านครับน่าจะมาเน้นเป็นพิเศษแล้วฟอร์มของมิลานในช่วงหลังดีนะครับเมื่อเทียบกับดอร์ทมุนด์เนี่ยที่ชนะสลับกับทำแต้มหล่นนะครับมิลานเนี่ยจะเล่นด้วยความอดทนเหมือนนัดที่เจอกับฟิออร์ครับก่อนที่จะเฉือนชนะไปได้ ผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีครับลุงจ่มให้ไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า สิ่งที่เป็นแกนหลักสำคัญของมิลานมาตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาลก่อนจนถึงตอนนี้ก็คือเกมรับนะครับมิลานเนี่ยมีเกมรับที่แข็งแกร่งฤดูกาลนี้อาจจะ drop ลงไปเล็กน้อยจากอาการบาดเจ็บครับแต่ก็ยังถือว่าดียิ่งเกมนี้เนี่ยมีตัวเจ็บเยอะเกมนี้น่าจะมาเน้นเหนียวไว้ก่อนจริงๆเนี่ยผลเสมอก็ไม่แย่นักนะครับหากอีกคู่ก็จบเสมอเหมือนกันแต่เชื่อว่ามิลานเนี่ยจะไม่มองแค่เสมอครับให้นึกถึงเกมที่เจอกับฟิออนครับซึ่งฟิออเองเนี่ยลุงมองว่าแอบเล่นคล้ายกับดอร์ทมุนด์ครับเน้นเกมรุกยิงเยอะเสียเยอะดังนั้นด้วยข้อจำกัดของตัวผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็การเน้นผลครับมิลานน่าจะมาเล่นแบบนัดเจอฟิออนนั่นแหละนะครับกะตีหัวทีเดียวเข้าบ้านครับทีมจากอิตาลีถ้าตั้งใจมาเล่นเกมรับก็ยากที่ใครจะเจาะครับการเจอกันในเกมแรกที่บ้านหมุนก็จบศูนย์ประตูต่อศูนย์ดูว่าเกมนี้เกมอึดอัดนะครับลูกเดียวอาจจะมีผลได้เลยเป็นทางสกอร์ต่ำดีกว่าสกอร์ที่คาดคิดว่ามิลานชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงว่าไม่น่าสนนะครับข้ามไปดีกว่าคนที่ส่วนตัวเน้นดอกจันต่อเอซีมิลานครึ่งลูกครับบอลราคาแตก ส่วนอีกสองทีมครับที่ลุงจ่มขอฝากไว้เป็นแนวทางไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยคู่ที่สองครับก็ยังอยู่ที่เกมแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างลาซิโอจะเปิดบ้านเจอกับเซลติกครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีเตะกันเร็วกว่าคู่แรกครับภาพรวมทั้งคู่อยู่ในกลุ่ม E นะครับโดยในกลุ่ม E นะครับก็ลาซิโอเจ้าบ้านเนี่ยแข่งไปแล้วสี่เกมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้ห้าเสียห้ามีอยู่เจ็ดแต้มครับอันดับที่สองส่วนเซลติกครับอันดับสุดท้ายของกลุ่มครับสี่นัดยังไม่ชนะใครครับเสมอหนึ่งแพ้สามยิงได้สามเสียสิบสองมีอยู่แค่แต้มเดียวครับส่วนอีกสองทีมนะครับก็คือแอตเลติโกมาดริดซึ่งตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่มีอยู่แปดแต้มครับแล้วก็เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมครับจากฮอลแลนด์อันดับที่สามของกลุ่มมีอยู่หกแต้มครับ ลาซิโอเนี่ยณปัจจุบันในลีกกันโชเป็นทีมอันดับที่สิบเอ็ดนะครับมีอยู่สิบเจ็ดแต้ม drop ลงมาเยอะครับส่วนเซลติกเนี่ยเป็นอันดับที่หนึ่งครับเป็นจ่าฝูงของสกอตติชพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับนำโด่งอยู่ที่สามสิบหกแต้มนะครับนำที่สองอยู่ถึงแปดแต้ม เกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับลาซิโอโหเซอร์ไพรส์เลยนะครับเป็นเกมที่บุกไปแพ้ซาแลร์นิตาน่าสองประตูต่อหนึ่งครับสิบประตูของลาซิโอชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่ชนะ odds อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีสี่จากสิบเกมส่วนเซลติกครับเกมนัดล่าสุดก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับทำแต้มหล่นเปิดบ้านเสมอกับมาเทเวลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สิบเกมล่าสุดของเซลติกชนะห้าเสมอสามแพ้สองชนะ odds อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีแปดจากสิบเกม head to head การเจอกันการเจอกันครั้งล่าสุดเลกแรกที่บ้านของเซลติกครับเป็นลาซิโอบุกไปชนะได้หนึ่งประตูต่อสองคู่นี้สามครั้งที่เจอกันลาซิโอชนะหนึ่งครับเสมอกันศูนย์แล้วก็เป็นเซลติกชนะไปสองครั้งนะครับน่าแปลกใจครับ ภาพรวมนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มที่ยังไม่รู้ว่าใครจะได้ไปต่อครับแต่ฉีกห่างๆโดยตาหมีนะครับก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่เซลติกเองเนี่ยในทางทฤษฎียังมีหวังแต่ในความเป็นจริงเนี่ยน่าจะหมดสิทธิ์ไปแล้วนะครับเหลือเพียงทำอันดับเพื่อลุ้นเพื่อจะไปต่อในยูโรป้าเท่านั้นส่วนลาซิโอครับแน่นอนสามแต้มเท่านั้นที่จะทำให้อุ่นใจได้ครับยิ่งยิ่งอีกคู่เนี่ยตัดแต้มกันเองแบบนี้ครับยังไงสามแต้มไว้ก่อนจะส่งผลดีต่อลาซิโอทั้งนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการจับปลาสองมือทั้งในลีกแล้วก็แชมเปี้ยนลีกเริ่มส่งผลต่อลาซิโอแล้วนะครับเพราะว่าในลีกพวกเขาตกมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับส่วนเซลติกเนี่ยตรงข้ามในลีกสกอตพวกเขาหาใครสู้ยากครับแต่พอออกมาระดับยุโรปแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือเซลติกเกมนี้ดูกดดันน้อยกว่าจะทำแสบกับลาซิโอได้หรือไม่นะครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นึงจบให้ ดอกจัน ต่อลาซิโอหนึ่งลูก เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ราคาดูแพงไปนิดจนน่าแปลกใจนะครับเมื่อดูจากฟอร์มหลังลาซิโอเนี่ยทำแต้มหล่นติดกันมาสองเกมยิ่งเกมล่าสุดบุกไปแพ้ซาแลนิตาน่าสองประตูต่อหนึ่งชนิดหน้าเคกะโหลกครับนำไปก่อนนะแท้ก่อนจะตายทายนะครับแพ้ไป สองหนึ่ง ท่านต่อเนี่ยตายยกประเทศนะครับเกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นเกมสำคัญและก็การทำแต้มหล่นมาสองเกมเนี่ยทำให้เกมนี้จะพลาดไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นเกมสำคัญอีกการได้เปิดบ้านเจอทีมที่เล่นในยุโรปไม่ค่อยแกร่งอย่างเซลติกเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการเก็บสามแต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไปแล้วก็เรียกความมั่นใจคืนมาด้วยครับยิ่งเกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเชื่อว่าลาซิโอจะเน้นเป็นพิเศษแน่ครับส่วนเซลติกนัดล่าสุดก็ทำทำพลาดนะครับทำแต้มหล่นเสมอมาเช่นกันตากุกตากักนิดหน่อยนะครับยิ่ง head to head การเจอกันนัดแรกที่บ้านของเซลติกเนี่ยลาซิโอบุกไปเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งเกมนี้ได้กลับมาเล่นในถิ่นในบ้านนะครับเชื่อว่าลาซิโอน่าจะมาเน้นนะครับแล้วก็น่าจะเอาชนะได้แน่รอลูกที่สองเท่านั้นครับ สูงต่ำเก้าสิบนาทีลุงจ่มให้ไปที่ สกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า คู่นี้เนี่ยลุงมองจะคล้ายคู่ของมิลานตะกี้นะครับนี่เป็นเกมสำคัญของลาซิโอครับที่จะทำแต้มหล่นไม่ได้เป็นอันขาดครับเพราะจะส่งผลโดยตรงถึงการเข้ารอบและก็ความมั่นใจดังนั้นดูว่าเกมนี้ลาซิโอจะมาแบบคลาสสิกอิตาลีคือเน้นเดี๋ยวแน่นไว้ก่อนนะครับส่วนเซลติกเองเนี่ยพอออกมาเล่นเกมยุโรปก็ดูยังไม่ถึงขั้นนะครับยิ่งเกมนี้ได้เล่นนอกบ้านด้วยจะยิงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับดังนั้นเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่กดดันของเจ้าบ้านครับเกมน่าจะออกมาเน้นๆหนืดๆนะครับลูกเดียวอาจจะส่งผลต่อการแพ้ชนะได้เลยครับดังนั้นคู่นี้ให้ไปทางสกอร์ต่ำดีกว่าสกอร์ที่คิดว่าลาซิโอชนะสองประตูต่อศูนย์แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกนะครับอันนี้น่าสนนะครับไม่แน่ลาซิโออาจจะโถมเอาตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับนำก่อนอาจจะได้เล่นง่ายครับส่วนตัวคู่นี้ให้เน้นไปที่ดอกจันต่อลาซิโอหนึ่งลูก ส่วนคู่สุดท้ายครับคู่ที่สามที่มาฝากกันเป็นเกมลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพลีกรองของอังกฤษครับเป็นการเจอกันระหว่างโคเวนทรีจะเปิดบ้านเจอกับพลีมัธครับเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีภาพรวมนะครับโคเวนทรีเจ้าบ้านสิบเจ็ดนัดชนะสี่เสมอเจ็ดแพ้หกยิงได้ยี่สิบสองเสียยี่สิบเอ็ดครับมีอยู่สิบเก้าแต้มปัจจุบันอันดับที่ยี่สิบส่วนพลีมัธครับสิบเจ็ดนัดชนะห้าเสมอสี่แพ้แปดยิงได้ยี่สิบเก้าเสียยี่สิบเจ็ดครับมีอยู่สิบเก้าแต้มเท่ากับโคเวนทรีเลยนะครับแต่ลูกได้เสียเนี่ยพลีมัธดีกว่าครับ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับโคเวนทรีกลับมาชนะได้สักทีนะครับเล่นเกมลีกบุกไปชนะมิลวอลศูนย์ประตูต่อสาม สิบเกมหลังสุดชนะสามเสมอสามแพ้สี่ชนะออดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สกอร์สูงมีสามจากสิบเกมส่วนทีมเยือนพลีมัธครับเกมนัดล่าสุดก็กลับมาชนะได้เหมือนกันนะครับเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์สองประตูต่อศูนย์ สิบเกมหลังสุดชนะสามเสมอสามแพ้สี่ชนะออส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็สกอร์สูงเนี่ยมีหกจากสิบเกมการเจอกันครั้งล่าสุดสมัยที่เล่นในดิวิชั่นหนึ่งนะครับเป็นพลีมัธเปิดบ้านชนะโคเวนทรีไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้สิบครั้งหลังสุดที่เจอกันโคเวนทรีชนะสี่พลีมัธชนะห้าครับแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งเป็นพลีมัธทำได้ดีกว่านะครับนิดๆวิเคราะห์เกมคู่นี้ครับ ทั้งสองทีมครับคว้าชัยชนะได้ทั้งคู่ในช่วงหลังเบรกทีมชาติครับโคเวนทรีเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าทีมนี้คือทีมที่ปีก่อนไปไกลถึงเพลย์ออฟนะครับก่อนที่จะแพ้โดนจุดโทษให้กับลูตันครับอดเลื่อนชั้นฤดูกาลนี้เริ่มต้นได้ค่อนข้างแย่นะครับไม่ใช่ค่อนข้างแย่แย่มากนะครับสำหรับโคเวนทรีเมื่อเทียบกับปีก่อนครับโดยพวกเขาอยู่อันดับที่ยี่สิบมีสิบเก้าแต้มห่างจากโซนตกชั้นเจ็ดแต้มครับส่วนพลีมัธครับคว้าแชมป์ลีกวันเมื่อปีที่แล้วเป็นน้องใหม่ของลีกแชมเปี้ยนชิพหลังจากรอคอยการเลื่อนชั้นมาถึงสิบสามปีครับในฤดูกาลปัจจุบันพลีมัธอยู่อันดับที่สิบเก้าคะแนนเท่ากับโคเวนทรีครับแต่ลูกได้เสียดีกว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สูสีครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคุณนึงจมให้ ดอกจันต่อโคเวนทรีครับครึ่งควบลูกเน้นนะครับต่อโคเวนทรีครึ่งควบลูก นี่ก็เป็นอีกเกมนะครับที่ราคาต่อแพงครับคือทั้งที่อันดับเนี่ยติดกันคะแนนเท่ากันแล้วก็ฟอร์มหลังเนี่ยไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแต่ดันให้โคเวนทรีเนี่ยต่อถึงครึ่งควบลูกเหมือนจะล่อให้ลองพลีมัธเลยนะครับดังนั้นลุงขอวิเคราะห์ดังนี้ครับโคเวนทรีเนี่ยชนะในเกมก่อนหน้านี้ครับโดยบุกไปอัดมิวอศูนย์ประตูต่อสามสร้างสร้างความมั่นใจคืนมาได้แน่นะครับนี่เป็นทีมที่ปีก่อนไปไกลถึงเพลย์ออฟปีนี้ผู้เล่นก็ยังชุดเดิมๆนะครับยังเป็นแกนหลักอยู่นี่เป็นทีมจริงๆที่มีเป็นทีมที่มีศักยภาพนะครับเหลือแค่เรียกความมั่นใจกลับคืนมาเท่านั้นดังนั้นเมื่อเกมก่อนชนะสวยงามครับศูนย์ประตูต่อสามน่าจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ส่วนพลีมัธชนะเพียงสองจากเก้าเกมหลังแต่ชัยชนะทั้งสองเกมเนี่ยเกิดขึ้นในบ้านของตัวเองครับเกมนี้มาเยือนนะครับในเกมเยือนพลีมัธไม่ค่อยดีครับแพ้ห้านัดจากทั้งหมดแปดนัดหลังสุดครับแล้วก็หนึ่งในสามทีมเป็นหนึ่งในสามทีมครับที่ยังไม่ชนะใครเลยในเกมเยือนนะครับแม้ช่วงหลังเนี่ยจะดูนิ่มทั้งคู่แต่หลังจากที่ทั้งคู่ชนะในเกมล่าสุดโคเวนทรีเนี่ยอย่างที่บอกไปเป็นทีมที่มีศักยภาพแล้วก็ความมั่นใจกลับคืนมานะครับบวกกับเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็ราคาที่แปลกๆครับดูเหมือนล่อให้ลองพลีมัธเป็นพิเศษอะลุงขอกดไปที่โคเวนทรีครับ สูงต่ำเก้าสิบนาทีลุงจ่มให้ไปที่สกอร์ สูง สองจุดเจ็ดห้า ทั้งคู่เนี่ยต่างชนะมาสวยงามในเกมล่าสุดน่าจะมั่นใจมากขึ้นครับและอย่างที่บอกไปว่าอันดับติดกันคะแนนเท่ากันฟอร์มหลังใกล้ๆกันและก็ต้องการแต้มเพื่อหนีห่างโซนแดงทั้งคู่ครับเกมนี้จึงไม่น่าจะกลัวกันเกมน่าจะเปิดครับและก็อาจจะมีตูจากทั้งสองฝั่งก่อนที่สุดท้ายโคเวนทรีจะเอาชนะไปได้สกอร์ที่คาดคิดว่าโคเวนทรีชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ลุงว่าน่าสนนะครับก็รอเลทต่ำและให้กดคู่นี้ส่วนตัวครับเน้นให้ดอกจันต่อโคเวนทรีครึ่งครบลูก สรุปทั้ง สาม ทีมที่ลุงจ่ม สี่สามสาม ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับไลน์ไซ เอ็ม เอ็ม สี่สี่ ใจดีให้ฟรีทั้ง สาม ตัว คู่แรกครับให้ดอกจันต่อเอซีมิลานครึ่งลูก แล้วก็ไปทางสกอร์ต่ำ สองจุดห้า ครับ ส่วนคู่ต่อมาดอกจันต่อลาซิโอ หนึ่ง ลูกครับ แล้วก็ไปทางสกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า ส่วนคู่สุดท้ายครับดอกจันต่อโคเวนทรีครึ่งควบลูกครับ แล้วก็ไปทางสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า ชอบเหลี่ยมไหนเป็นพิเศษให้ดูที่ดอกจัน ซึ่งวันนี้ไปทางเต็งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ลุงจ่มชอบในวันนี้ครับ ถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มาไลน์ไซ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทัศนะทีเด็ด แล้วก็มีเกมให้ทายสเต็ปสามลุ้นเครดิตฟรีทุกวันครับ แอดไปที่ไลน์ไซ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ แจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มแล้วมาสนุกกัน ทุกบ่ายสองครับ มาเจอกันฝากกดติดตามด้วย ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ